ต่างๆนะครับเนื่องจากทีมงานหลาย300เกือบ400ชีวิต นะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับบอลนก็เลยเฮ็ดกับเขาแล้วแต่เว้นๆแล้ว สวัสดีแม่สมภูครับรอในกลุ่มแล้วพี่ต่าย101ครับ27นะครับ27ถึงวันที่1ธันวา27พฤศจิกาถึง1ธันวา อ่อนทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ27 28 29 30ใจเกินร้อยปะทะโตเกียวมิวสิก นะครับในส่วนของคิวงานก็ยังบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังคงเหมือนเดิม นะครับ ใจเกินร้อยปะทะโตเกียวมิวสิกครั้งแรกในประวัติศาสตร์และครั้งแรกใดสิไปกินจังใด คนกะสิหลายหมองจอดรถกะ เต็มสักลากห้องน้ำกะซิกอุกอังเอาแท้นะครับคนสิหลายแท้นะครับฉะนั้นไปเตรียมพร้อมครับแล้วก็มือสุดท้ายในการกลับอีสานบ้านเฮาก็คือวันที่1อยู่ที่ไทยวัสดุมินบุรีนะครับเสร็จแล้วเฮาก็สิกลับ หมอลำก็สิกลับนะครับเพื่อที่มาอ่อนทั่ว รับใส่เจ้าภาพบุญอีสานบ้านเฮานะครับ กินข้าวแล้ว แวดหิวแล้ว นะครับกำลังติดฉาก สวัสดีแม่น้อยนิยมครับ ยังนะครับเจ้าภาพ บ้านแฮตำบล ชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเด้อขอบคุณอีเมลหลายๆดูแลทีมงานตั้งแต่ไปพักแรม จนได้ออกจากสนามรถติดลมเบิดมือเลยเอาแมคโคร2คันดึงออกอีเมลประสานงานดูแลทีมงานอย่างดีอีเมลว่าสิจ้างไปใส่บุญพเวทอยู่เด้ปีหน้าแต่คิวเต็มแล้วต้องปี70ครับ นะครับสิจ้างไปแก้มือเพิ่นว่านะครับท่านั้น เตรียมพร้อมนะครับบ้านแฮตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัด ขอนแก่นเพิ่นสิเอาออเรดีแบนเต็มวงไปคือเก่าปี70ครับเพราะว่า69ทีมงานบ่ว่างทีมคิวงานเต็มหมดแล้ว แซ่บปะ จวดขับมือแรงหนาห้าน สวัสดีบอนนท์แม่รอในกลุ่มแล้วนะครับมาเป็น ตะแลแท้ วันนี้เล่นให้สนุกนะครับ เมื่อเบิงล้ำเรื่องก็เลยมาเตยก็เลยอันดับแรก วันนี้มีไลฟ์สดไหมซื้อมาไว้แล้วครับบอนนท์สิไลฟ์สดช่วงแรกให้ได้เบิงนะครับช่วงทำการแสดงแล้วก็ช่วงที่ไปรำถวายศาลเจ้าบอนนท์ก็ซีไลฟ์สดให้เบิงบรรยากาศนะครับ กำลังติดฉาก อย่าลืมซื้อบัตรด้วยครับไลฟ์สด EP แรกนะครับ EP ที่4บอกที่บนน้นจับบ่ผิด วันที่ 11 ครับอยู่ที่งานงิ้วจตุรัสเมืองชัยภูมิรับเชิญซอแอนอรดีแล้วก็ มีเดือนนี้มี3 EP ครับนะครับแล้วก็มีอยู่ที่อุดรบอกงานหนึ่ง นะครับเมื่ออื่นอยู่ ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องสามารถกดติดตามได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อย นะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังและก็คิวงานการแสดงที่อยู่มองนี้นะครับส่วนผลงานที่ ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย111ครับนะครับ แซ่บหลาย งานฟรีมื้อนี้เบิ่งฟรีครับบ่ได้เสียค่าบัตรเบิ่งฟรีเด้อแม่แต่เล่น1 ทุ่มนะครับเล่น1 ทุ่มเลิกตี 1ซ้ำนั่นนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นอนุญาตให้ได้แค่นี้เดี๋ยวบอลพาไปรอเบิ่งด้านหลัง นะครับด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วบอลก็สิลงไหลเพื่อที่ไปเตรียมตัวนะครับพาทีมงานครับน้องๆครับเริ่มขึ้นหน้าขึ้นตาเริ่มแต่งหน้าทาปากแล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังนี่คือวานเข่าได้เลยพี่น้อง นะครับด้านหลังวานเข่าได้เลยผู้นำบอลนุ่นบอลยางไปดอก นะอันนี้เบื้องหลังนะครับ บอลนุ่นว่าเอาเข่ามาวานไว้ปุ๊บนี่หลังสงกรานต์คือเกี่ยวได้เลยนะครับก็จะเป็น รถพระนะครับอันนี้รถหัวหน้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นแผนกชุดอุปกรณ์การแสดงทุกอย่างนะครับก็จะอยู่ด้านหลัง นะครับแล้วก็จะเต็นท์หมอลำ เต็นท์หมอลำจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเต็นท์หมอลำอยู่ติดกับหลังรถพระนะครับ ในส่วนของ ชุดการแสดงก็ เต็มระบบคือเก่าครับไม่ได้ตัดออกนะครับ ฝ้าเปิดแล้วนะครับ เมาแล้วนะครับ มีคิ้วหนองคายบอคาวัดพระเจ้าองค์ตือบันนำโมง เด้อแม่บุญพเวทบุญสงกรานต์บุญพเวทบุญเดือนสามบุญนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์ตือบ้านน้ำโมง เมืองท่าบอหนองคายครับวัดหลวงพ่อพระไสยทุกๆปีของวันที่10หมานของสงกรานต์เลยลูกหลานก็จะไป เล่นอยู่ที่งานหลวงพ่อพระไสยเพิ่นจ้าง10 ปีครับ แล้วก็มีโอ้ยหลายแม่หลายนะครับเพราะรู้สึกว่า พระธาตุลาหนองพระธาตุบางพวนแถวมีเบิดนะครับ สามารถเบิ่งคิวงานได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ อย่าลืมเจ้าภาพครับเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่าอีพออีแม่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเน้นเมซุงเมซีสุผู้สุคนหรือสิจ้างไปเบิ่งผู้เดียวก็ได้อย่าลืมเด้อตุ่มโฮมเอาลูกหลานเนี่ยหมอลำใจเกินร้อย0948194135 น้ำมันจะแพงค่าแรงจะสูงรับงานราคาเก่าครับโทรไปหาที่เบอร์นี้ได้เลยหรือทักไปมาหาบอนนท์ก็ได้นะครับทักไปหาพี่นิวทักไปหาแม่รัดแม่แตนได้สวย แม่รัดแม่แตนได้นะครับ เพิ่นกสิประสานนะครับประสานทั้งพี่นิวแต่โทรไปที่ 0948194135 อันนี้จะรู้เลยครับคิวงานว่างบ่ว่าง แต่ว่ายาวไปถึงปิดฤดูกาลคือ30พฤษภานะครับบ่มีมือว่างแล้วจะว่างปี70นะครับฉะนั้นรีบจองครับแม่นะครับจังบ่ได้เสียโอกาสเสียดายเมืองเลยเด้ ใกล้กับบ้านเพียบอก บ้านเพียนำสวย เพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่ว่าสิเอาใส่บุญพระเวทแต่เต็มแล้วเต็มบ่เช็คให้พี่นิวเช็คล่าสุดคือบ่ว่างแล้วปกติ ที่เบิงบนนเบิงคือว่างวันที่20มกราแล้วก็30มีนาตอนนี้คือคิวงานเต็มหมดแล้วนะครับบ่ว่างแล้วนี่แซ่บโน้เข้าใจเกินร้อย ถือหวยก่อนสิจ้างมาเล่าสาโทอีแม่ถืองวด ถือแล้วครับบ่นนบ่เอาหลายดอก อยากข้ามไปอยู่ได้แม่อยากข้ามไปอยู่ได้ฟังสายบ้านเฮา อยากพยายามไหมอยากพยายามอีแม่ทั้งพุ่นบนนว่าเนี่ยปิดฤดูกาลบนนว่าสิไปเวียงจันทน์อยู่ ไปเที่ยวเวียงจันทน์ให้คอยไปนอนบ้านเจ้าเลยเด้อแม่ บ่กินหยังหลายดอกตำบักฮุงอย่างเดียว มื้อนี้งานฟรีครับวันนี้งานฟรีนะครับฉากแสงสีเสียงเอฟเฟกต์ตะการตาเริ่ม1 ทุ่มเลิกตี 1ซ้ำนั่นแม่ นะครับวันนี้เฮาสิอวยมากเมืองขอนแก่นอีก เดือนธันวายังมีอยู่ นะครับเดือนธันวาแล้วก็24อยู่ที่บ้านโนนกอกบอก แล้วก็วันที่25 24 25 25อยู่เพชรบูรณ์ วัดเสาธงทองอันนี้เคยไปล่ำแล้วเพิ่นมาจ้างอีก นะครับ วัด หยังวัด บ้านผักกาดหญ้า เมืองบุรีรัมย์ วังฝนตกห้ำเพิ่นจ้างพระคู่เพิ่นมาจ้าง ไปล้ำหม่องเก่าเด้อแม่เต็มวงเต็มโชว์คือเก่าเนี่ยเพิ่น จ้างไปแก้มือพระอาจารย์เซ็นสัญญา